นะครับผมสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับโนเอล UR ประกายแสง NuTTy โนเอล UR บ้าอะไรวะโนเอล limit แล้วโนเอลแสงก็มาแล้วครับ มาที่นี่เลยครับ มาแล้วครับผม ตรงนี้โอ้โหมาเตรียมตั๋วไว้ 181 ตั๋วพร้อมกับศูนย์เพชรซีแล้วศูนย์เพชรซีไม่พอแล้วนี่ครับ การกระหน่ำ summer sale ของในไลฟ์นะครับผมนี่ฮะกด1กับกดสแปมสติกเกอร์โนเอลมาครับตรงนี้ เอาล่ะเพื่อเป็นการไม่รอช้าครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า ไปสุ่มกันเลยดีกว่าไปครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
มาตรงนี้มาถึงเข้าร้านค้าก่อนเลยแล้วอะไรที่มันเติมผมไม่สนใจนะครับผมจะไปหาเจ้าตั๋วม่วงนี่เลยนะครับผมนี่ตัว limit 3ตัวอยู่ในนี้เลย 1,200 เพชร เราจะซื้อไปให้หมดเลยนะ เราจะซื้อไปให้หมดเลย 1,200 เนี่ยปืบเราต้องเหลือ 20,000 ไว้เผื่อไม่ได้การ์ดมาด้วยนะ <laughs> มาซื้อให้หมด 1,200 เพชรเอาให้หมดมา ปืบ 1,500 ยัง 1,500 ยัง 1,500 แล้วหยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนเพราะตอนนี้ตั๋วเรามี251ตั๋วแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเผื่อไม่ได้การ์ดจะได้มาซื้อการ์ดตรงนี้นะครับผมเพราะว่าการ์ดมันหาไม่ได้เลยนอกจากสุ่มนะครับผมแล้วใครถามมันว่าพี่มันมีการ์ด2ใบ พี่มันมีการ์ด2ใบต้องเอาใบไหนนะครับผมไอใบที่สุ่มเนี่ยมันดีสำหรับ PVP นะครับผมเพราะว่าจะเพิ่มโยยุนะครับผมเดี๋ยวไปจัดหนักจัดเต็มก็ตอนรีวิวอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดเป็นการ์ดของกิจกรรมนะครับผมการ์ดที่แจกฟรีมันจะให้ตังกิจกรรมเพิ่มนะครับผมแค่นั้นเองแต่ว่าเอฟเฟกของ skill 2 จะเหมือนกันนะครับผมโอเคไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมมาขอกำลังใจในการกดไลค์คนละไลค์ครับที่ใครผ่านเข้ามาดูในคลิปนี้ครับโนเอลครับตัวแสงตัวแรกของเกม Black Clover M เป็นโล่ด้วยนะแล้ว rate อยู่ที่ 1% นะครับผมตัวอื่นก็ไล่เรียงลงมานะครับผมนี่เลยแล้วก็มีการ์ดที่ 0.680 เหมือนเดิมนะครับผมแล้วการ์ดอื่นๆนี่ 0.022 นะครับหวังว่าจะไม่ได้การ์ดอื่นนะครับผม อ่ะ เริ่มเลยดีกว่านะครับผมกดไลค์คนละไลค์ เพื่อผมจัดหนักจัดเต็มเลยนะเอาโนเอล5ดาวกับการ์ด5ดาวมันมาเลยครับ1การันตีก่อนมาแน่นอนตรงนี้ประตูเงินพร้อมกับชุดธรรมดาขอกด skip ไป1ทีเพื่อเป็นการหยั่งเชิงนะครับผมหยั่งเชิงเจ้าปู่หยั่งเชิงไงหยั่งเชิงไงตรงนี้ก็ข้ามไปก่อนเลยละกันตรงนี้โนเอลแสงตีชั้นร้อยให้ดูหน่อยจัดไปจัดไปเลยประตูทองพร้อมชุดสวยลืมตาอ้าปากไปเลย ผมบอกไว้ก่อนถ้าผมได้การ์ดนะครับถ้าผมได้การ์ดจากการสุ่มผมซื้อผมเหมาตั๋วม่วงเลยนะครับผมเหมาตั๋วม่วงเลยนะครับเหมาตั๋วม่วงในร้านค้าเลยแล้วมาสุ่มต่อให้ทุกคนได้ดูนะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่ได้ผมจะใช้ 20,000 เพชรซื้อการ์ดมาเลยนะครับผมเพราะว่ามีคนไม่ได้ครับมีคนไม่ได้2การันตีก็ยังไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้อง save ไว้ตรงนี้มา ที่บ้านพี่ฝนตกไหมครับตกครับแต่ว่าหยุดไปแล้วนะครับผมตรงนี้มาขอการ์ดก่อนยังไงเราก็ทำ5ดาวกับ ทำตัว5ดาวการ์ด5ดาวได้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าจากที่คลิปที่ผมให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าผมดองของไว้นะครับผม ปึ๊บ มาเลยจ้าตรงนี้ตัวเดิมนะ ปึ๊บการ์ดอะการ์ดสีโจขอการ์ดหน่อยงั้นก็เล่นกระทิงดำไปเลย
そいじゃ証明しようか。
ไลอานี่มาทุกคลิปเลยเนี่ย
面倒だけど。
มาทุกคลิปของแท้เลยแน่นอนของจริงนะไลอาเนี่ย rate มันต่ำเตี้ยรีดดินมากเลยนะถ้าจำไม่ผิด มาได้ยังไง มาได้ยังไง ค้าง ไลอา 0.057 7K มาได้อย่างไร มา ต่อประตูเงิน ชุดธรรมดากดข้าม ลองเชิงปู่ไม่ได้เลยจริงๆการ์ดก่อน การ์ดก่อนการันตีวิดพื้นไปเลยดิ จัดไปมา200ท่านครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และประตูทองพร้อมชุดธรรมดาอีกแล้ว เปี้ยงยังไม่มาว่ะทุกคน ยังไม่มา เลดดวงดีนะได้เลยน้อยแบบนั้นโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ด้วยนะครับคุณมิ้นนะครับอารมณ์จอไปดึงดีแจ่มแมวครับน้องไปหนึ่งดอกไป50โลที่ผ่านไปประตูทองชุดธรรมดากดข้ามไปหนึ่งที เริ่มมีกินแล้วนะตรงนี้เอาเรื่องนะตรงนี้ โอ้โห ผมว่าคนดู200คนอ่ะต้องกดไลค์ถึง100เว้ยกดไลค์ถึง100มาแน่นอนการ์ดเนี่ย0ตัวครับ0ดาวอยู่ครับประตูทองชุดธรรมดาเฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ดีแล้วนะ ไม่ดีแล้วนะแบบนี้ ครั้งต่อไปต้องมา4ตัวแล้วล่ะครั้งต่อไปต้องมาการ์ดกับสีการ์ดกับตัวนะครับผม ไป ประตูทอง ชุดสวยมาลืมตาปากซะหน่อยเปี้ยง แย่แล้วทุกคน เฮ้ยมันเห็นว่าเราดองของไว้เยอะ การอัพดาวเยอะ ที่อัพตัวละครเยอะเลยจะไม่ให้กูเลยสักตัวหนึ่งเลยเหรอฮะ ประตูทองชุดธรรมดาขอการ์ดอันเดียวพอใจเลยเอาจริงขอการ์ดแค่อันเดียวพอใจเลยนะครับผมขอการ์ดอันเดียวพอ เอาให้หนักเขาเอาหนักจริงตรงนี้ เปี้ยงมา
僕はマルクス。
ไปมัส มาคือ มาผ่านไป100ตั๋วประตูทอง ชุดธรรมดาอีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้วอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว อย่างนี้ไม่ใช่แล้วทุกคน เฮ้ย100ตั๋วไม่มาเลยเหรอ บางคนนี่สุ่ม3ทีได้3ตัวเลยนะ ว่าไปแล้ว100ตั๋วที่เหลือครับ ประตูทองชุดสวยได้แล้วชุดสวยกี่โมง ลืมตาปากกี่โมงต้องถามว่ากี่โมงตรงนี้มาไปเลยสัก3-4เลย โอ้โหการ์ดมาเลย การ์ดมา การ์ดมาทีเถอะ
僕の
การ์ดสีทอง กระทิงดำอ่ะตรงนี้
僕の友達。
เทียบเดี๋ยว สีทอง โนเอลมาแล้วทุกคนในที่สุด โนเอลก็มาแล้ว มา
うっ先がい見せてみろや。
แค่ เหรนพอกับไหลอาเลยบอกตรง attacker มาแล้วครับ2ตัวแม่ สีฟ้าล้วนด้วยแม่ สีฟ้าล้วนด้วยแม่ การ์ดโนเอลแม่สีฟ้าล้วนด้วยประตูทองชุดสวยลืมตาอ้าปากไป มันต้องตะโกนว่ะทุกคนเอ้ยแต่มาอยู่ มาอยู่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  ปุ๊บ เปิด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 เราไม่เอาตัวละ ขอการ์ดอย่างเดียวเลยขอการ์ดอย่างเดียวทุกคนขอการ์ด
そいじゃ証明しようか。面倒
เป็นไปได้ยังไงวะ มึงจะหา กี่ที
くせえ。
เลท 0.057 ออกมา2ตัว มีเป็นไปได้ด้วยเหรอนี่มันตู้ไลอาชัดๆผมสุ่มผิดตู้หรือเปล่าครับ ตู้ไลอาหรือเปล่า นะครับผมถ้าชอบใจกดไลค์ด้วยครับผมเห็นพี่เกลือแล้วชอบใจกดไลค์เลยครับประตูทอง ชุดสวย ต้องมาได้แล้ว ฮะ มาสัก3เลยการ์ด3ใบไปเลย โอ้โห คุณเหลือจะเชื่อการ์ดดิทองดิ ทองทองทอง เฮีย ไลอา limited ของจริงอะ
僕の。
ไอ้กอดอนนี่มาบ่อยจังวะ การ์ดทีเดียวทองทอง การ์ดทอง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  มา เฮ้ย yes ได้แล้ว ได้แล้วทำตามสัญญาทุกคนเราได้การ์ดมันมาแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไปเหมา เลยเราไม่ต้องเสียเพชรซื้อการ์ดมันแล้วนะครับผมเหมาครับ เหมา ไอปูเองต้องเห็นความพยายามของข้า เองต้องลืมตาอ้าปากแล้วจังหวะนี้อ้าวซื้อให้หมดครับ 1,500 ครั้งที่1 1,500 ครั้งที่2 1,500 ครั้งที่3พี่เปลืองเพชรไม่สนครับ 1,500 ครั้งที่4พี่ยา 1,500 ครั้งที่5 1,500 ครั้งที่6พี่มันเปลืองเพชรจริงไม่สนครับ 1,500 เอ้ยไม่ใช่ 1,800 ครั้งที่1 1,800 ครั้งที่2 1,800 ครั้งที่3 1,800 ครั้งที่4ชอบใจกดไลค์ด้วยฮะ 1,800 ครั้งที่5 1,800 ครั้งที่6และ 1,800 ครั้งสุดท้าย ไปสุ่มกันต่อตรงนี้ ไปกดแบบไม่มีอีโก้แล้วตรงนี้วิดพื้นอะไรล่ะ <laughs> กูอยู่ เปี้ยง ไม่เป็นไรแล้วเรายังไงก็ได้การันตีแล้วตรงนี้มาแค่หนึ่งการ์ดผมก็โอเคแล้ว นะครับผม มาแค่หนึ่งการ์ดผมก็โอเคแล้วไปการันตีเลยครับห้ามไปการันตีเลยปูอีก60 ครั้งเนี่ยไม่ต้องได้หาอะไรเลยไม่ต้องได้อะไรแล้ว กดข้ามไปเลย นี่ไงไม่ได้ของจริงเราไม่ต้องไปหวังอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องไปหวังอะไรทั้งนั้นอี50 รอบที่เหลือเนี่ยอดทนไว้เฮ้ยขอบคุณคุณอดทนไว้ด้วยครับ ที่เจอกันในแข่งป่ะ ขอบคุณมากครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จารีโอพีเอ็มด้วยครับสมาชิก โอ้โหอดทนไว้ครับที่ผมเจอในการแข่งที่ผมแพ้เขานะครับผมนี่ครับติดตามคุณอดทนไว้ด้วยนะครับตรงนี้เรามาประตูทองนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงโอ้โหไม่ต้องมาของจริงมาไม่ต้องมานะไม่ต้องมานะอย่ามาให้เห็นนะ อย่ามาให้เห็นนะ อย่ามาให้เห็นนะ ตรงนี้ ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอดทนไว้ด้วยนะครับ40งั้นเหรอชิวๆ ไม่ต้องมาให้เห็นนะชุดสวยอะไรไม่สนไม่ต้องมาดีมาก ดีมากดีมากไม่ต้องมา ไม่ต้องมาเลยนะจนการันตีเลยนะ วาจาศักดิ์สิทธิ์จริงว่ะนี่กูเป็นปีศาจตัวนั้นมาเนี่ย มาประตูเงินไปไกลๆเลยไปไกลๆเลย โอเค โอเค มันไม่มาจริงว่ะ ไม่มาจริงว่ะเกมทำเงี้ยกูไม่ได้เลย20 โลใช่ไหมออกก่อน ผมมีทริคอยู่นี่ทุกคน อีเนี่ยต้องไม่มีอะไรเลยเว้ย ไอสุ่มการ์ดเนี่ยไม่มานะใช่ไหมสุ่มการ์ดไปหมดเลย5ใบทีเดียวไอ้5ครั้ง เพราะว่ามีอยู่พันเม็ดเขียวจัดไปต่อตรงนี้ประตูทองไงเป็นไงมาเลยไงเป็นไงผมไม่อยากให้ได้ก่อน SSR ก่อนการันตีไง เป็นไงแสงจันทร์มาเลยเป็นไง นี่ไงมันคือ trick เว้ย มันคือ trick เว้ย ผมไม่อยากได้ไงผมก็เลยมาปล่อยเลยกันตรงนี้เป็นไง เป็นไง นะครับผม กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาคลิปปั้นดีไหมแต่ว่าผมคิดว่าคลิปปั้นเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้เดี๋ยวผมปั้นผ่านไลฟ์แล้วกันหลังสุ่มเสร็จผมปั้นผ่านไลฟ์มาดูไลฟ์ย้อนหลังกันเองนะปั้นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผมแต่วันนี้เอาแต่สุ่มไปก่อนเป็นไงประตูทองเนี่ย SSR มาไม่มาว่ะโอเค ถือว่าล้างซวยไปละถือว่าล้างซวยไปละ ไป20 ครั้งสุดท้ายครับขอให้ไม่ได้ละกันสมพรปากโยม เป็นไงไม่ได้จริงเป็นไงเป็นไง เรียบร้อย เราต้องวิดพื้นเหรอวะ ผมเคยไปสัญญากับใครตอนไหนเนี่ย มันการันตีอยู่แล้วไม่ต้องลืมตาอ้าปากเลยแต่จะมากี่ตัว ผมว่าผมเกลือที่สุดแล้วว่ะตู้โนเอลเนี่ยได้แค่1การ์ดแล้วก็1ตัว แต่รอดูแอนิเมชันมาหน่อยแล้วกัน นี่ถ้าได้ไลอาร์นี่กูว่าตู้ไลอาร์ชัวร์ๆมันจะได้ไลอาร์ได้ยังไง มา สวัสดีน้องฮาเล่ด้วยครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับเข้ามาใหม่กดไลค์ด้วยครับกดไลค์โอ้โหคนดู300ว่ะอย่างนี้ต้องสุ่มต่อแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไม่เอาเราเก็บตัวไว้ดีกว่า มา สวัสดีครับสวัสดีครับ BM สวัสดีครับหมดไปแล้วกี่ใบครับ200ใบพอดีเลยครับ200ใบพอดีเลยครับตรงนี้มาเสียงต้องมาแล้ว มาตัวสุดท้ายป่ะเนี่ย มาตัวสุดท้ายจริงว่ะ โนเอล ยา
いい思い出なんてない。
มาแล้วพร้อมกับการติดตามใหม่นะครับขอบคุณนะครับเฟชชี่นะ
私の兄弟なの。ああ、魔法ってこんなにも自由なものだったのね。
เรียบร้อยสดชื่น Defender สีทองแบบเบิ่มๆมาเลย ไปขึ้น5ดาวกับการ5ดาวกันนะครับผมลุยกันเลย1การันตีแม่งไม่ได้ตัวหาอะไรเลย มีอยู่180ใบแต่เราไม่สุ่มต่อแล้วเรารอตัวอนาคตเพราะว่าตัวนี้เราสามารถทำตัวละครขึ้น5ดาวการ5ดาวได้โดยไม่ต้องสุ่มอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผม ไม่เอาแล้วเจ้า
魔法ってこんなにも自由なものだったのね。
ใส่ไปเลยปูการ์ดไปเลยเปี้ยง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  ดองเอาไว้นะไม่เสียหายหรอก ไปตัวละครต่อ ยัดไปเลยตรงนี้ขึ้น LR ก่อนนะทุกคน ลูกรักลูกรักจุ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 ก11งั้นเหรอไป เอาเศษมาเฮ้ยน่ารักน่ารักโอ้โหน่ารักจัดจัดดู
悪くないわね。
costume มันนิดนึง costume ผมว่าไม่เฟี้ยว บ้าไปแล้วนายใส่ชุดอวกาศได้ยังไงนายต้องใส่ชุดนี้ดิ นี่ซูมไม่เห็นด้วยเป็นไง เทปะ เทจัด ไปกันต่อครับ up level ครับตรงนี้ มันต้อง up ดาวมันต้องใช้ไอ้นี่ก่อน ไป วิ่งมา ต่อ ขึ้นไปเลย UR เปี้ยงเปี้ยง
私は優雅に舞ってる。
โอ้ยเกือบตกพี่กินตกใจพี่กินตกใจ
ああ、魔法って
มาแล้วครับ
こんなにも自由なものだったのね。
ระดับ UR เปี้ยงไป1ทีต่อด้วยระดับ LR เปี้ยงไปอีก ปับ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 ปึ๊บแล้วก็
私は優雅に舞ってるんじゃ。
ยื้อกัน
ああ、魔法
LR เรียบร้อย
こんなにも自由なものだったのね。
เปี้ยง LR มาจุติ มาต่อครับปึ๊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 บ100ปึ๊บ ปึ๊บ แล้ว100เพิ่มดาวสิครับรออะไร จึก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  ต้องเพิ่มทีละอันนี้ ไป จบคลิปไปด้วย5ดาวนะครับตูมปึ๊บถ้าใครอยากดูตอนปั้นนะครับผมมาดูไลฟ์ย้อนหลังเอาละกันนะครับแล้วคลิปต่อไปจะเป็นคลิปรีวิวจัดหนักจัดเต็มนะครับว่าโนเอลของผมจะทำไปสุดขนาดไหนแล้วตัวละครมันจะดีขนาดไหนนะครับผมสำหรับลูกรักโนเอลวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยไลฟ์เราอยู่กันต่อนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับวีดตูมประชุม ตูมเปียง ไปดาวสุดท้าย1การันตีสุดเกลือ ตึมประชุม ตูม ตึมปือ ปิง